สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาครับพี่น้องที่เคารพรักวันนี้พบกัน อีกเช่นเคยนะครับใน เช้า วันอังคารที่ 23 กุมภาพันธ์ 2021 นะครับวันนี้มา เช่นเดิมนะครับก็คือหนังสือบุตรศิลาพระวาจาหนังสือบุตรศิลา บทที่ 7 ข้อ 32 นะครับข้อ 32 ถึงข้อ 36 นะครับไม่ยาว แต่เป็นหัวข้อที่เราคุ้นเคยแต่ว่าเราจะปฏิบัติมากน้อยแค่ไหนนั้นก็ แต่ละคนต้องไปพิจารณาเองแล้วก็เป็นหลักสำคัญ ที่จะว่าที่ชัดเจนเลยในการดำเนินชีวิตในฐานะเป็นคริสตชนของเรานะครับนั่นก็คือก็บอกว่าการปฏิบัติต่อคนยากจนและคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับ ใน บุตรศิลานั้นเขียนไว้ดังนี้นะครับ บอกว่า จงยื่นมือช่วยคนยากจนเพื่อท่าน จะได้รับพระพรอย่างเต็มเปี่ยม จงมีใจกว้างต่อมนุษย์ทุกคน อย่ามีใจแคบแม้ต่อผู้ตาย อย่าเบือนหน้าหนีคนที่ร้องไห้ จงร่วมทุกข์กับผู้ที่โศกเศร้า อย่ารีรอที่จะไปเยี่ยมคนเจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าทำเช่นนี้ท่านจะเป็นที่รักของทุกคน ไม่ว่าจะทำสิ่งใด จงระลึกถึงบั้นปลายของชีวิตแล้วท่านจะไม่ทำบาปเลยนะครับมีเขียนไว้ดังนี้นะครับซึ่งเราคุ้นเคยที่บอกแรกเลยเราคุ้นเคยนะครับคุ้นเคยกับ ข้อความแบบนี้แล้วก็ลักษณะอย่างนี้ที่เราคุ้นเคยกันที่บอกว่าเราจะต้องมีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่นนะครับเพราะสิ่งนี้เองเป็นสิ่งที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงมาและพระองค์ก็ทำเป็นแบบอย่าง การเจริญชีวิตของพระเยซูเจ้าในโลกนี้ก็มาสอนมาบอกมาให้บรรดา พวกเราทุกคนนั้นจะได้มีชีวิตพร้อมที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่นเป็นสำคัญด้วยไม่ใช่เกิดมามีชีวิตอยู่เพื่อตัวเองเท่านั้น และผู้อื่นในที่นี้ เน้นลงไปถึงคนที่ตกทุกข์ได้ยากคนที่ลำบากยากเข็ญ คำว่าคนยากจนในที่นี้ ไม่ได้หมายถึงคนที่ขัดสนเฉพาะวัตถุข้าวของเงินทองไม่มีอาหารกินมีเสื้อผ้าใส่ แล้วก็หรือว่าคนที่ ตกทุกข์ได้ยากเพราะขาดแคลนอะไรเท่านั้นความยากจนภายนอกเท่านั้นไม่ใช่แต่คนยากจนในความหมายที่กว้างกว่านั้นก็คือคนบางทีหลายคนเนี่ยยากจนฝ่ายจิตใจนะมีข้าวของเงินทองสารพัดมีเครื่องใช้ไม้สอยมีข้าราชบริวารเยอะแยะแต่ว่าไม่มีความสุขเพราะว่า เขามีจิตใจที่ไม่ยากจนไม่พอเพียงนั่นเองยังมีจิตใจที่โลภที่อยากได้ที่ แสวงหาตลอดเวลาไม่พอสักทีหนึ่งก็จะเป็นคนที่มีจิตใจยากจนเหมือนกันหรือเป็นคนที่มีจิตใจ ขาดความยุติธรรมขาดความรักเป็น คนที่มีความเห็นแก่ตัวอะไรต่างๆมีแต่ความ เอาแต่ได้มีแต่ สิ่งที่ไม่รู้จักที่จะเมตตาปราณีกับคนอื่นเลยไม่รู้จักที่จะรักคนอื่นเลยอย่างนี้ถือว่า เขาเป็นคนยากจนเหมือนกันยากจนทางคุณธรรมยากจนทางจิตใจนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเนี่ยสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องมีชีวิตอยู่แล้วก็ ดูแลเอาใจใส่ไม่ใช่เฉพาะคนที่ ขัดสนยากจนภายนอกแน่นอนภายนอกยากจนขัดสนเนี่ยเราเห็นชัดเจนคนจรจัดคนอะไรอย่างนี้เราเห็นชัดเจนและเราก็ช่วยเหลือได้ด้วยวัตถุด้วยข้าวของภายนอกแต่สำหรับบุคคลกลุ่มที่พ่อบอกกี้เนี่ยบอกว่าเขายากจนทางจิตใจเขาเป็นคนขาดศีลธรรมขาดคุณธรรมทำยังไงเราจะ ให้เขาได้แก้ไขปรับปรุงชีวิตเนี่ย เป็นสิ่งที่เราต้องคิดนะสิ่งที่เราต้องปฏิบัติและพระเยซูก็มาบอกให้เรามีชีวิตอยู่เพื่อพวกเขารู้จักติเตือนเขารู้จักที่จะทำดีกับเขารู้จักที่จะช่วยเหลือเขาให้เขาได้คิดได้แก้ไขปรับปรุงชีวิตตนเองด้วยนะครับนี่สำคัญนะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้อง ในหนังสือบุตรศิลาเนี่ยที่บอกเนี่ยบอกว่า ให้ ช่วยเหลือยื่นมือคนยากจนเพื่อจะได้รับพระพร เราให้แล้วเราก็จะได้รับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญแต่ไม่ได้หมายความว่าเราอยากได้รับเราเลยก็ให้ไม่ใช่อันนั้นเป็นเรื่องผลที่ตามมาแต่ว่าสำคัญกว่าก็คือให้เพราะเรารักเพื่อนพี่น้องเหมือนรักตัวเองเหมือนพระเยซูรักเราอะไรอย่างนี้นะ อย่าเบือนหน้าหนีคนที่ร้องไห้คือให้เรารู้จัก ร้องไห้กับคนที่ร้องไห้ยินดีกับคนที่ยินดีนะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขามีชีวิตอยู่ในสังคมนะเริ่มต้นในครอบครัวก่อนเลยในครอบครัวของเราในสามีภรรยาลูกหลานพี่ป้าน้าอาที่อยู่บ้านเดียวกันเนี่ยแล้วก็ ละแวกบ้านคนบ้านใกล้เรือนเคียงเพื่อนสนิทมิตรสหาย รู้จักที่จะดูแลกันและกันนะครับ และเช่นกันนะให้เราไปเยี่ยมคนเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรต่างๆซึ่งเราก็รู้แล้วนะครับ และนี่คือหน้าที่นี่คือหน้าที่ของเราทุกๆคนนะพี่น้องหน้าที่ของเราที่จะต้องกระทำอย่างนี้ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเนี่ยพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างชัดเจน ที่นครวาติกัน ใน รอบๆมหาวิหารหน้าวิหารในเขตวาติกันพระสันตะปาปาฟรังซิสให้จัดหาให้บรรดาทหารให้บรรดา ผู้ที่รับผิดชอบและจัดหาที่ที่จะให้คนจรจัดคนเร่ร่อนพเนจรที่ไม่มีที่ให้เขานอนหาที่เขานอนให้พักหาอาหารไปเลี้ยงเขาไปส่งให้เขากินนะ หาที่เขาจะต้องอาบน้ำอาบท่าต้องอะไรต่างๆนี่คือ ความรักความ เมตตาที่พระสันตะปาปานั้นมีต่อบรรดาคนยากจนนะเป็นแบบอย่างกับเราก็เหมือนพระเยซูเจ้าพระองค์ลงมาในโลกนี้พระองค์ก็ทำเช่นเดียวกันนะอยู่กับคน ยากจนอยู่กับคนที่ไร้ที่พึ่งและก็เป็นที่พึ่งกับเขานะบรรเทาใจเขาด้วยเรื่องราวต่างๆนะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้อง ประเด็นนี้สำคัญนะถือเป็นหน้าที่หลักประการหนึ่งเลยก็คือรักเพื่อนพี่น้องเหมือนรักตนเอง พร้อมที่จะทำดีกับคนอื่นพร้อมที่จะบรรเทาใจคนอื่นพร้อมที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่นด้วยนะครับสำคัญนะลืมไม่ได้เลยท่านบอกเราเป็นศิษย์ของพระเยซูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอพระพรของพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด